สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ Oracle Spirit Jungle ขออนุญาตคารวะครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อค่ะสวัสดิเตโหตุสัพพทานะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ด้วย ขอให้พลังงานที่เกิดขึ้นนี้เป็นพลังงานบุญพลังงานบวกที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยค่ะ พลังงาน Spirit Jungle เขาก็จะมีแบบ อ่ามี detail ของเขา <laughs> Self worth asking what I want พลังงานของไพ่ชุดนี้นะคะเพื่อนๆ Spirit Jungle <coughs> All that I need is coming to me. Could never have imagined my high vibe to create my body peace. เป็นพลังงานความรักความสงบ นำความสงบมาให้ตัวเอง ไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ใดก็ตามค่ะ ให้สร้างความสงบภายในเปิดรับด้วย เปิดรับใจด้วยความสงบแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะเพื่อนๆ เป็นพลังงานแห่งการการยอมรับอะค่ะ คลื่นแห่งความสุขกำลังจะมา คลื่นเลยนะ คลื่นเลย อืม ไพ่ See Grace um and possibility in all of life's challenge นะคะ เนี่ย คือสะท้อนถึงการการฝึกใจเนาะ ให้เห็น ให้เห็นคุณค่าในทุกสถานการณ์ค่ะ การเป็นแหล่งแห่งความสงบอะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆกำลังเรียนรู้ที่จะมองมองชีวิตด้วยสายตาแห่งความรักความเมตตาความหวังอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นการที่ได้ได้เป็นผู้สร้างความสงบในทุกที่ที่เพื่อนๆไปอะค่ะ แน่นอนเดี๋ยวเดือนนี้เป็นปลายปีน่าจะมีการปฏิบัติธรรมใช่ไหม นั่นแหละค่ะ การปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง เพื่อนๆเป็นผู้สร้างความสงบในที่ที่เพื่อนๆไปด้วยนะ เป็นพลังงานหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นน่ะให้ยอมรับทุกๆบทเรียน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ให้เปิดใจปล่อยความสงบภายในนำทางชีวิต แม้ว่าภายนอกจะวุ่นวาย ยิ่งถ้าไปปฏิบัติในวัดนะมันจะมีความแบบจ๊อกแจ๊กจอแจ นั่งปฏิบัติธรรมอาจจะมีเสียงประทัดปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง เบื้องบนบอกว่าให้สร้างความสงบในทุกๆที่ที่เราไป ให้เราเรียนรู้ที่จะมองชีวิตด้วยสายตาแห่งความเมตตา ยอมรับทุกบทเรียนด้วยใจที่เปิดเลยนะ ปล่อย ปล่อยพลังงานสงบเขานำทางชีวิตไปค่ะนะ อืม เรียกว่า พลังงานมีพลังงานบอกว่าบ่งบอกถึงความกล้าแสดงออกถึงความต้องการในพลังงานเชิงบวก กล้าแสดงออกถึงความต้องการในพลังงานเชิงบวก ใช้พลังงานเชิงบวก เป็นความคิดสร้างสรรค์ในทางที่ดี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะขอ ขอในสิ่งที่สมควรจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นขอ ขอในเรื่องทางโลกหรือเรื่องทางธรรม ขออนันตจักรวาล ขอโอกาสที่จะได้รับการยอมรับ เพราะว่าความคิดที่ดีพลังบุญพลังบวกจะส่งผลต่อประสิทธิภาพภายในและภายนอกในการทำงานก็จะสร้างบรรยากาศดีๆ กล้าขอในสิ่งที่คู่ควรเลยค่ะนะ ใช้พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ในการขับเคลื่อนงานไปนะ ก็ พอตรงนี้ เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนเรื่องการเงินที่มั่งคั่งในรูปแบบที่เพื่อนๆไม่คาดคิดเหมือนกัน โอกาสทางการเงินมีช่องทางใหม่ๆที่ไม่คาดคิด หรืออาจจะมีสิ่งที่เพื่อนๆเคยลงแรงไว้อะค่ะ ได้รับกลับมา อย่าลืมที่จะปลดปล่อยความกังวลใดๆนะคะ เชื่อมั่นในอนันตจักรวาลที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มาให้เพื่อนๆ เปิดใจรับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาเลย เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆสมควรที่ได้รับความมั่งคั่งทางการเงินนะ เชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าเราสมควรได้รับความมั่งคั่งทางการเงิน ยอมรับในคุณค่าตัวเองค่ะเพื่อนๆ ความรักความสัมพันธ์เบ่งบานนะ อันนี้นะ ได้รับการยอมรับ ใดๆก็ตามเพื่อนๆจะรักตัวเองอย่างแท้จริง ได้รับความสุขที่แท้จริง ดึงดูดพลังงานความรักที่สอดคล้องกับพลังงานของตัวเพื่อนๆเองเข้ามา อย่าลืมที่จะรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง ออกโอบกอดตัวเองนะคะเพื่อนๆ โอบกอดตัวเองไว้ เพราะว่าความสุขเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่แท้จริง ก็เพื่อนๆสามารถค่ะที่จะปรับคลื่นพลังแห่งชีวิตของเพื่อนๆได้ค่ะนะ ให้สอดคล้องกับความสุข ความสงบ ความมั่นคง ยอมรับที่จะเป็นตัวของตัวเอง เปิดใจรับสิ่งดีๆที่อนันตจักรวาลส่งมาให้ ไม่ว่าจะเป็นบททดสอบชีวิตใดๆก็ตามก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ค่ะนะ เรียกว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขสงบสมหวัง ความรัก อบอุ่นอย่างแน่นอน ขอบพระคุณในการเดินทางเส้นทางแห่งการยอมรับการเปิดใจการ เชื่อมั่นในอนันตจักรวาล ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ได้ค้นพบความหมายในทุกช่วงชีวิตไปด้วยกัน ขอบพระคุณคลื่นแห่งความสุขที่กำลังจะมา ขอบพระคุณความมั่งคั่งที่โดดเด่นที่ทำให้เราได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัย โชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่ง ขอทุกทุกท่านถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีฉัพพรรณทันใดฉัพพรรณทันใดฉัพพรรณทันใดนะคะ สาธุค่ะ